สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะโน๊ตบุ๊คนะครับ ยี่ห้อ Asus Gaming นะครับ ตัวนี้เป็น F สิบห้า นะครับ ในการแกะแล้วก็ หันฝาหลังนะครับ แล้วก็ถอดน็อตทั้งหมดเลย น็อตตรงกลางนะครับ ตรงนี้จะยาวนะครับ เราสังเกตน็อตด้วยนะครับเวลาถอดออกมานะครับ มันจะมีน็อตยาวน็อตสั้นนะครับ ไม่เหมือนกัน น็อตจะมีสามไซส์นะครับ ไซส์เล็กสองตัว จะอยู่สองข้าง ก็ไซส์กลางก็ อยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ไซส์ยาวสุดจะอยู่ สองตัวนี้นะครับ นั้นนะครับก็ทำการ แงะนะครับ เนี่ยบอลมันก็หลุดแล้วรุ่นนี้ง่ายๆนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ ถอดแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะซ่อมหรือเปลี่ยนอุปกรณ์ใดๆนะครับ เพื่อป้องกันการช็อต นะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายท่านนะครับ ในการเปิดฝาหลังง่ายๆครับไม่ยาก